สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอดังเตือนคนชอบข้าวหอมมะลิหุงร้อนๆตอนท้องว่างระวังตัวให้ดีเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมนายแพทย์จิรรุตชมเชยกุมารแพทย์เชี่ยวชาญโรคระบบหายใจกลุ่มงานกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเตือนคนที่ชอบรับประทานข้าวสวยร้อนๆโดยระบุว่าข้าวสวยหอมมะลิหุงร้อนๆสามทัพพีกินกันตอนท้องว่างๆนี่แหละน้ำตาลพุ่งเลยนี่ทดสอบแบบกินเปล่าๆไร้ตัวกวนอื่นๆข้าวขาวนะลดบ้างก็ได้นะครับมันกินอิ่มก็จริงแต่น้ำตาลมันสูงเร็วและสูงมากสุดท้ายก็จะหิวเร็วต้องไปหาอะไรกินอีกน้ำตาลในเลือดยิ่งสูงมากอินซูลินก็ต้องออกมามากเก็บเข้าเซลล์ไขมันสนุกเลยแถมน้ำตาลที่สูงเกินร้อยอัดเข้าเซลล์ต่างๆนานๆเกิดไกลเคชั่นกับเซลล์เซลล์ก็จะเสียหายอีก แฮชแท็กหมอจิระรุตขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ